สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นของเล่นกันที่หลังบ้าน จะมีเจ้าเด็กสองแสบก็คือ น้องอะไร น้องอุ้มสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ อันนี้น้องเติร์ด
นี่
วันนี้นี่แหละ วันนี้เล่นอะไรกันเอ่ยเด็ก
ไม่ตัง
ๆ เล่นทราย โอ้โห ว้าย อะไรกันนี่ <laughs> ใส่ไปใส่มา เด็กเล่นทรายกันเพลินเลย
กินนะ
ว่ายกินจริงได้เหรอ โอ้โห เดี๋ยวก็เรียบร้อย
เห็นไหม
<laughs> วันนี้อากาศดีเหมือนฝนจะตกเลย
แกล้งหนู มาแกล้ง
อ้าว เด็กๆแย่งอะไรกันเอ่ย ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เราก็ต้องอยู่บ้านกันยาวๆเลย เด็กๆก็อดไปเที่ยวกัน เล่นอยู่แต่หลังบ้านกัน สนุกไหมเด็กๆ สนุก เหมือนเรา จินตนาการว่าตอนนี้อยู่ชายหาดใช่ไหม <laughs> เออ
น้ำหา
โอ้โห ถ้าเล่นน้ำนี่น้องเละแน่เลยแม่ว่า
ก็เอาเราเก็บไป
อันนี้พ่อเต่าลงทรายให้นะคะ เหมือนเราอยู่ชายหาดกันเลยตอนนี้ ลงทรายทั้งหมดเลย บริเวณบ้าน เวลาเด็กๆล้มหรือว่าวิ่งเล่นก็จะไม่อันตรายนะคะ
โอ๊ยแล้ว
อันนี้ก็คือ คอกวัว ของเรา
นี่ไก่ ไก่ไก่ เนี่ยไก่
ไหนไก่ไปไหน โอ้ไก่
ไก่อยู่นู่น
ความสุขของเด็กๆ โอ้โห ทุกคาบเลยเหรอ อยากได้ของเลยต้องทุกคาบก่อนเลย
เข้ามาเข้ามา
<laughs> ยามเย็นของเด็กๆ พี่อุ้มเลิกเรียนมาก็จะมานั่งเล่นกันอย่างนี้ประจำนะคะ อ้าว พี่อุ้มไปไหน โอ้โห อันนั้นคือของเล่นประจำกายของพี่อุ้มนะคะ ระวังจะโดนน้องนะ น้องนั่งอยู่นี่ โอ้โห สลบเหมือบเลยนะ น้องก็เล่นแต่ทรายอย่างเดียวเลย สนุกสนาน
ใส่ด้วย
ยางเอาไว้ทำอะไรได้บ้างลูก
เอาไว้ให้มันเรียบ
เอาไว้ลาก
ให้มันเรียบ
แล้วไปทำอะไรอีก กระโดดอีกอะออกกำลังกายได้หลายอย่างเลยนะ
จึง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 
โอ้โห ดีจริงๆ
ล้ม
ใครหามาให้เนี่ย พี่เต๋า
ต่อให้มาลาก
โอ้โห
ไม่ลาก เอาหมาตัดเชือก
ได้หลายอย่างเลยนะเนี่ย โอเค งั้นปิดคลิปก่อน โอเค บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดเลย
ฝากช่องอะไร
น้องอุ้มเดินเสือ
โอ้โห เก่งมากเลย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ชายก่อน
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ
เดินด้วย